เดี๋ยวโชว์ปลาโชว์ปลาให้เขาดูหน่อย
นี่ถอดไอ้
โอ้
สองโคม
สองโคมได้ฮะนี่เอาขึ้นเนาะ โอ้พอแกงเลยนะ
ขอแกงแล้ว
สบายเลย
แล้วนี่ลงไอ้พนี้ทิ้งเขาไว้จะไปให้
โอ้โห
อาชน ให้อาชน
ใครแล้วชนเนี่ย
เลาะเอา ขี้เกียจ
โอ้เพื่อนๆดูได้เอานี่ ใครแกะไหวก็แกะเถอะโอ้โห ไม่เอาแล้วเอ็กเลิกเถอะแกะไม่ไหว นี่น้องเราปลดแล้ว
หรือฝั่งนี้จังอยู่ตรงกลางมันจังฝูงหน่อยเนี่ย
เนาะเนี่ยติดเต็มเลยเพื่อนๆดูดิ นี่ปลดเพลินเลยเนี่ย ก็นี่ครับเพื่อนๆน้ำเดือดเมื่อกี้นี่จานเอกเอาปลามาใส่แล้วเห็นปะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราปรุงรสเอ้ยปรุงรสเปรี้ยว เค็มเผ็ดเปรี้ยวนำ เค็มนิดๆแล้วก็เผ็ด แซ่บเพื่อนวันนี้เรามีคลิปอะไรเอกบอกเขาสิ
วันนี้เราจะมาหาปลากระซิวกันครับ
ปลาซิวลงไข่ปลาซิว ปลาใหญ่ไม่มีให้กินแล้วต้องหากินปลาน้อย <laughs> ไป
แห้งหมดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดู ระหว่างทางเหรอเดี๋ยวไปฝั่งนู้นเหรอ
ฝั่งนู้นมันมีทางลงเห็นไหม
โอ้น้ำแห้งแล้วเพื่อนๆโอ้นี่เดี๋ยวเราเจอแล้วเราเข้าหมายแล้วตอนนี้ โอ้เอกขึ้นเห็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหรือว่าเพื่อน
เฮ้ยเงาผมบอก
ไปไหนๆอะ
เออ
ไปครับ
มันมีรถไฟ
โอ้มีรถมีคนมาเพื่อนเราจะไปแย่งเขาเนี่ยนี่ มาขายใครจะหมายหมายเนื้อกันอ่า
ดูมัน พอไปดูด้วยก็ออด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 ใหญ่เลย โล่งเลย
โอ้โหเอาเพื่อนๆเมื่อกี้นี่เราเข้าผิดฝั่งนะเราไปฝั่งนู้นสักกันนี่ตอนนี้เราย้อนมาแล้วจะเห็นได้ว่านี่มีคนลงข่ายอยู่ด้วยนะโอ้ทางแรลลี่มากเลยอะ แต่ไม่เป็นไรเวฟพันนะว่าอาผมทุกสถานการณ์ครับ นี่เนานี่เนา
ขอโทษแห
ฮะ
ขอโทษแห
เหรอ
เออเฮ้ยเราลงแอ่งนี้ได้ไหม เนี่ยเยอะว่ะ
โอ้ยเยอะ เอาเงี้ยเราเงี้ยได้คุยกับเขาได้มั่ง โอ้เนาะเพื่อนๆนะลอยหัวเต็มหมดนะ โอ้ ไปไปไปลุยลุย โอ้ยเพื่อนๆ โคตรชันนะ อุ้ยอุ้ย ระดับฝุ่นนะฝุ่นระดับฝุ่นแตกอะครับ เว้ย เอ้ยรอดเพื่อนๆไปลุย นะคลิปนี้ เนี่ยวิถีวิถีชนบทเพื่อนๆนะดูรถเกี่ยวข้าวกันเบื่อแล้วมั้ง ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ถ้าไม่ได้ไม่ว่ากันนะ เพราะว่า พวกผมมือสมัครเล่นไงแต่คืออยากมาลองหาปลาซิวไป เอกถ้าได้เอาทำเมนูอะไรเพื่อน ต้มเราจะต้มต้มยำเหรอ ต้มยำปลาซิว จัดไป นี่นะครับเพื่อนๆ บะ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  หลายจัด <laughs> อืม มาครับอุ๊ย เริ่มชนแล้วฮะไม่ชนก็รู้ไปดินะไอ้มุมมามุมมาไปเต็มไปหมดเลย อุ้ยอู้ช่อนใหญ่โดดเพื่อน มันจะติดไข่เราปะ เรียกลุงมาทอดอย่างเงี้ย
จ่องอะ ลุงเขาทอดลุงเขามีขายอยู่อะ
เหรอ สักพักก็ค่อยละนะ ได้ละได้แล้วน่าจะติดแบบ โมโหระทึกอะดูแล้วอะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่วะการดูท่าทางแล้วอะ
ไปด้วย
โอ้โหจะโชว์ปลาโชว์ปลาให้เขาดูหน่อย
นี่ทอดไอ้
โอ้
สองโคม
สองโคมได้ฮะนี่เอาขึ้นเนาะ โอ้พอแกงเลยนะ
พอแกงแล้ว
สบายเลย
แล้วนี่ลงในพนี้ทิ้งเขาไว้จะไปให้
โอ้โห
อาชน ให้อาชน
ใครแล้วชนเนี่ย
เลาะเอา ขี้เกียจ <laughs>
โอ้เพื่อนๆดูได้เอานี่ ใครแกะไหวก็แกะเฮ้อะโอ้โหไม่เอาแล้วเอ็กเลิกเฮ้อะแกะไม่ไหว โอ้โหเต็มไปหมด
ลงทิ้งเอาไว้แล้วก็ไปทอดแหสองโคมแล้วก็พอแล้ว
โหติดดีจังนะลุงนะ
เออ
แจ๋วเลย
เอาแล้วไหนว่ามีดอ่ะ ไม่ได้เอามีดมาอีก
ไปไปไปเดี๋ยวไปดูของเราดิ
เอาผักบุ้ง
เอ็กเอาติดแค่ของลุงเขาพอแล้วของเราเฮ้ย
อย่างนี้
ฮะ
ลงลงข้ามฟาก
ครับ
พอลงข้ามฟากปุ๊บไปค่อยลากมาให้พอถึงข้างๆหนึ่งก็ไล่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 ให้มัน
อ๋อให้มันออกมา
เอาออกแล้วมันจะติด
ได้ได้ได้
พอพอเสร็จแล้วก็ลากไปโอบพงดอีก
เอาเลยงั้นน่ะได้สูตรแล้ว
สอง สองหลบเนี่ยพอเลย
ไปไปไปลุย นี่นะเพื่อนๆนะ เอาดู แอบยกหน่อยนึงนี่ อู้ เอ๊ะ ติดบานเลยเพื่อน ไปโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราจะลากไปนะฮะเราจะดึงไปให้ชนกับปากนู้นนะครับ ไปแบบก้มต่ำ อันนี้กี่เซนนะเอก
เซนครึ่ง
เซนครึ่งแล้วปากสองอะ
อันนี้ก็เซนครึ่ง
เซนครึ่งเหมือนกัน
แต่ปากสามมาสองเซน
โอ้กึดกึดเลยเพื่อนๆโอ้โหโน่โน่เห็นปลาโดดปะ เห็นปลาโดดปะเพื่อนๆเห็นปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยนะ มาเด้ นี่น้องเราปลดแล้ว
เออฝั่งนี้จังอยู่ตรงกลางมันจังสูงหน่อยเนี่ย
เนาะเนี่ยติดเต็มเลยเพื่อนดูดิ เนี่ยปลดเพลินเลยเนี่ย อือหือแกะมันเลยอะแกะง่ายอะ
ไม่มีกระจกอะเนาะ
โอ้โหถ้าปลากระจกโคตรโคตรไม่อยากแกะเลยเพื่อนๆบอกตรงเอาหาย
เอาหลุดเอาหลุดเอาหลุด เอาหลุด หลุดหาย หาเอ้ย
นี่เนาะเอาให้หมด ย้อนสอนเลยนี่ ทะลุไปเลย เหนื่อยอะหอบอะ
เฮ้ยกระจกมัน
โอ้โหพูดถึงมันมาเลย
แต่ตัวใหญ่วะเพื่อน เห็นปะ
อุ้ย อุ้ยนี่ได้ตัว นี่นะนี่นะ ปลากระจกตัวร้ายเนี่ยเอาปะ
เอาเว้ย ติดแล้วเพื่อน
เงี้ยงอะเด้ เราหักเงี้ยงมัน อุ้ยยุง ล้างคาวซะหน่อย เสร็จฉันแล้วแก อืมโอ้โหแทงฉันด้วย ของทนายเห็นนะเมื่อกี้โอ้โหเป็นพุ่มเลยอ่ะ
ของเขาขายทีกว่าเราอ่ะ
อืมไม่อยากแกะเลยเห็นแล้วขี้เกียจเลย
เฮ้ยมันต้องสนัด
อ่ะเพื่อนเดี๋ยวขอตัวแกะก่อนประมาณนี้แหละแกะปลาที่ขายแล้วเดี๋ยวเราไปดูเมนูเดี๋ยวได้ให้ดูอีกปากหนึ่งปากนู้นไข่กี่เซนนะ
สองเซนมันขายห่างอะ
ไข่ห่างไข่ห่างดูที่จะติดปลาอะไรบ้าง เพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวไงรอลุ้น อู้เพื่อนๆนี่ได้ความเลยไข่ทอดปลาแดงปลาแดงนะฮะ ไข่กี่เซนนะ
สองเซน
โอ้เพื่อนๆปลาแดงปลาแดงปลาราคาโลเท่าไหร่นะ
สามร้อย
โลสามร้อยแต่ขอโทษไม่ได้ไม่ได้ขายกินครับอุ้ย ตุกติเกี้ยว จุบจับจุบจับเลย นี่สายใหญ่นี่ปลาสร้อยเลยนะฮะเพื่อนๆนี่ อืม นี่แค่ชายชายนะเนี่ย ปลาแดง ของเส้นนี้มาจากแม่น้ำเก่าปะ
อืม
มาเชื่อมจากแม่น้ำน่านมาเนาะ
อืม
ใช่ไหม อืม
ได้อยู่เฮ้ยไปไป
อุ้ยปลาแดงเกี้ยวเพื่อนๆ
เดี๋ยวหลุดเฮีย
โอ้
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
แต่นี้ไซส์ไซส์ไม่โตปลาแดงแต่ก็โอเคอะนะ ชูชีแง่เอกปลาแดงอะ
อืม มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเพื่อน
อือหือ
นี่อ่ะมันไม่ติดอ่ะเห็นไหมดีแล้วมันพันอ่ะ
มันพันพัน ไอ้สาวแบบมืออาชีพเลยเนี่ย
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามีตัวเว้ย
ดึกๆเลยไง
เออดึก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 
แดงว่าไซส์สวยเลยเพื่อนอันนี้ไข่เท่าไหร่นะลืม
สองเส้นสองเส้น
ไข่สองเซนสองอุ้ยน้อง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 
เฮ้ยนี่
นี่สายโตสายโต
โอ้ยตัวนี้ตัวเพิ่งติด เนี่ยหัวจุ่ม
นี่ นี่อ่ะ
มันแค่พันหลังเฉยเว้ย
เออ
ตัวมันใหญ่เกินข่ายว่ะ
แต่ยังไงเราได้เมนูแล้วล่ะ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหสายสวย
นี
อือหือ่สายดีเพื่อนดู
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยไอตัวเล็กดีดออกแล้ว สายดีสายดีตัวนี้โอ้โหโดดใหญ่เลย ปากกระโจก
โอ้ กระจกหกด้านกันมาวะเฮ้ย
มากันแป๊บเดียวเนี่ยก็ได้พอกินแล้วนะครับเนี่ยโอ้มาอีกแล้ว
โอ้ยเนี่ย โอ้ย
โอ้นี่ก็สายโต สายสวยสายสวยโอ้ติดดีได้เนาะ
เฮ้ยเอาเรื่องวะการ เนาะ
อืม
จะว่าไม่ค่อย work
ไปโอเคเพื่อนๆไปเดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำเมนู จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเออ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูว่า อ่าตอนเย็นจะได้อีกแค่ไหน
เออเดี๋ยวมาดูสรุปตอนกลับเลยอันนี้ตอนนี้อ่ะ
เนี่ย
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเก็บแล้วดู เยอะเหมือนกันนะเนี่ยสักประมาณโลนึงได้ไหมเนี่ยเอก
ว้า
กว่านะครับเนี่ยขนาดนี้เลย เนี่ย
มาดูที่เนี่ย
มีลูกสวายด้วยเห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ยไอตัวเนี้ยเออ นี่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเย็นแล้วเดี๋ยวเราไปปลดที่บ้าน ก็เดี๋ยวรอชมเมนูเลยเนาะอันนี้จานเอกก็เก็บขายละ
ดูดูดู การดูนี่เนี่ย
หึ
ดูนี่เนี่ย
โห
มึงจะหดไหวไหมอ่ะ ฮะ ติดขนาดเนี้ย ให้การ
<laughs>
เบอร์ยุงกีตาเลย เงาเลยนะ
ไม่ใช่เลย โอ้โห
ดูดิเนี่ย โอ้โห
ไปครับเพื่อนๆไปลุยเดินทางกลับ เก็บไม่ไหวแล้ว ยอม
กล้ามใหญ่ขนาดนี้ติดอะ
ยกดูดิหุ้ยเสียงปลาช่อนกัดปลา ไอตัวข้อมือที่โดดไปโดดมานะยิ้มเลยนะมีอาหารกินตลอดเนาะ
อืม
อู้ติดเยอะอยู่ไป ก็
น้ำกรูด
อันนี้นะครับเพื่อนเราเตรียมน้ำแล้วปลาเราทำไปแล้วหอมตะไคร้ใบมะกรูดใส่เกลือนิดหน่อยนิดนึง
อืม
อืม มีผักชีด้วย ดับกลิ่นคาวรอน้ำเดือดใส่ปลา อ่าปิดไว้
ไอ้บุ้งบุ้งบุ้งอ่ะ
ก็นี่นะครับเพื่อนปลาซิวที่เราจะเอามาต้มยำ แล้วอีกส่วนหนึ่งเราก็แบ่งไว้ใส่เกลือ ไว้ทอดกินกับข้าวนะอร่อย
ให้ให้เขารู้เลยเขาไม่เชื่อว่าเราได้ได้เยอะ
ทีเด็ด ไปเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้น นี่อันนี้ครับที่เราแบ่งไว้ใส่เกลือครับ
ใส่ไว้
โอ้โห ระดับเศรษฐีเลยนะ <laughs> มีกินอีกหลายวัน
กับแก้ม กับแก้มดังนั้นไม่ใช่กับข้าวครับ
โอเคไปเดี๋ยวเราจะต้มกันละ
ต้มไปแล้วใส่ไปแล้วน่ะ
เอาใส่ไปแล้ว
อืม
ก็นี่ครับเพื่อนๆน้ำเดือดเมื่อกี้นี่จานเอกเอาปลามาใส่แล้วเห็นปะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราปรุงรสเอ้ยปรุงรสเปรี้ยว เค็มเผ็ดเปรี้ยวนำ เค็มนิดๆแล้วก็เผ็ด แซ่บ เดี๋ยวเราจะปรุงละ เค็มอยู่แล้ว ไม่ต้องเขียงแล้วนะ บ้านๆเลยนะ เพราะร้านเราสะอาดอยู่แล้ว ไม่มีขี้ดิน
บืดเลย
ภายในเราสกปรกกว่านี้อยู่แล้ว <laughs> เราเติมเปรี้ยว
บืดเลย
อัดมะนาวครับ มะนาวมีเป็นสวน อืม เนี่ยขี้เมาวุ่นวายทั้งหนาว กินง่ายอยู่แล้ว อืม รอไปสองลูกแล้วถ้วยเล็กนิดเดียวเนี่ย สองลูกไปแล้วเอก เรอได้อยู่จะร้านดิ
มึงเผื่อมันเย็นด้วยนะเพื่อน
อีกครึ่งลูกนะพี่ แซ่บ
เอาเลย จัดไป
มันมันต้อง โอ้โหเม็ด เม็ดออกก่อนนะ สามลูกไปเลยถ้วยเล็กนิดเดียวอ่ะอืม โอ้ยพริกเอาง่ายๆเลยใส่เผ็ดก็คือเผ็ดอะ เอาเผ็ดเยอะนะเยอะไหมนะพี่ขนาด
เผ็ดน่าจะเผ็ดอยู่ ลองก่อนลองก่อน
พอ เผ็ดหวานเงี้ย น้ำขาวโจ๊ะเลยอะ ดูนะ แน่นอน ได้อยู่วะพี่เดี๋ยว
เออน่าจะเผ็ดอยู่
นี่เพื่อนๆเอาดูสีสัน เห็นไหมเนี่ยแซ่บด้วย เดี๋ยวให้จานเอกมาชิม เอาละเราให้อาจารย์เอกชิม
ปล่อยดิ
เอาจับสิจะต้องถือถือให้แล้วเอา
อ่ะอ่ะอ่ะ
กูว่ามี
ลอง บับ ปากจูอีก
ลองไข่ปลาหน่อยนี่
โอ้โหเป็นไง
แจ๋วว่าแซ่บจับ
โอ้โหโอเคจบคลิปเท่านี้ไปแล้วครับเพื่อนๆกินแป๊บไม่ไหวแล้ว
อืมกูลืม
แซ่บ